การอ่านมังงะหรือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นถือเป็นกิจกรรมยามว่างที่หลายคนโปรดปราน รวมถึงยังเป็นของสะสมชั้นดีอีกด้วย เพราะมังงะนั้นให้ทั้งความสนุกเพลิดเพลินและข้อคิดสอนใจอีกทั้งมังงะยังมีหลากหลายแนวให้เลือกอ่าน แต่ถ้าพูดถึงแนวที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง หนึ่งในนั้นต้องมีมังงะแนวแฟนตาซีแน่นอนค่ะ เพราะเป็นเรื่องราวเหนือจินตนาการที่สามารถสร้างได้หลากหลายทั้งแนวแฟนตาซีผจญภัย แนวแอคชั่นแฟนตาซีที่ปล่อยพลังใส่กัน หรือแม้แต่แนวแฟนตาซีที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน นอกจากจะพลิกแพลงได้หลากหลายสไตล์แล้วมังงะแฟนตาซียังโดดเด่นที่พล็อตเรื่องและความคิดสร้างสรรค์ เนื่องจากคำว่าแฟนตาซีนั้นไม่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจน ดังนั้นผู้เขียนจึงสามารถเขียนการ์ตูนแนวนี้ให้มีเรื่องราวมากมาย พร้อมทั้งผูกปมได้หลากหลายอีกด้วย สำหรับใครที่เป็นคอมังงะแนวแฟนตาซีนั้น ขอบอกว่าพลาดไม่ได้เลย เพราะในบทความนี้เรามี 20 อันดับมังงะแฟนตาซีสนุกๆมาฝากทุกคนกันค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือมังงะแฟนตาซีโจโจเลียนล่าข้ามศตวรรษภาค 8 Hirohiko Araki มังงะแฟนตาซีระดับตำนานที่ไม่พูดถึงไม่ได้อย่างโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงภาคที่ 8 แล้ว สำหรับภาคนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 2011 หลังจากผ่านภัยพิบัติครั้งใหญ่กลางเมืองโมริโอประเทศญี่ปุ่นก็มีตากำแพงปรากฏขึ้น วันหนึ่งฮิโรเซยาสุโฮเด็กสาวที่ต้องการหาพื้นที่สงบสงบก็ได้นั่งใกล้กับตากำแพงและเธอก็ได้พบกับชายหนุ่มร่างกายเปลือยเปล่าที่จำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร แต่เขากลับมีพลังสแตนต่อมาครอบครัวฮิงาชิคาตะได้รับเลี้ยงชายคนนั้นด้วยจุดประสงค์ที่คลุมเครือ พร้อมตั้งชื่อเขาว่าฮิงาชิคาตะโจสุเกะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 คือมังงะแฟนตาซีเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วฟิลมิดวา แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วที่เป็นเรื่องราวของมิคามิชายหนุ่มมนุษย์เงินเดือนที่ถูกแทงจนเสียชีวิตแต่แทนที่จะตาย เขากลับไปเกิดใหม่เป็นสไลม์สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอที่สุดถึงอย่างนั้นเขาก็มี skill มหาปราชญ์ที่ช่วยให้เขารับรู้ทุกอย่างและมี skill นักล่าที่ถ้าหากกินสิ่งใดเข้าไปก็จะใช้พลังของสิ่งนั้นได้ จนกระทั่งมิคามิได้ไปเจอกับมังกรเวลโดราที่ถูกผนึกไว้ ทั้งคู่พูดคุยกันถูกคอจึงตั้งชื่อให้กันและกันใหม่โดยมิคามิได้รับชื่อใหม่คือริมูริเทมเพลสและได้กลืนกินมังกรเวลโดราไปเพื่อรอวันที่จะถูกปลดผนึก ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซี Black Clover Yuki Tabata Black Clover เป็นมังงะแนวแอคชั่นแฟนตาซีที่มีกลิ่นอายของการ์ตูนแนวโชเนนอยู่เต็มเปี่ยม โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรโคลเวอร์ซึ่งเคยถูกปีศาจรุกราน แต่มีชายคนหนึ่งมาช่วยไว้ได้จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรก ต่อมาเวทมนต์กลับกลายเป็นสิ่งที่แบ่งชนชั้นวรรณะและในหมู่บ้านชายขอบแห่งหนึ่ง มีเด็กกำพร้าสองคนชื่ออัสตาและยูโน ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันและใฝ่ฝันอยากเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ แต่ต่างกันที่ยูโนมีพลังเวทมนต์มหาศาล แต่อัสตากลับไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้เลย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซีบันทึกแวมไพร์วานิทัส Jun Mochizuki การ์ตูนที่กำลังเป็นที่นิยมเรื่องหนึ่งในโลกโซเชียล โดยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับแวมไพร์และมนุษย์ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอยู่ร่วมกันได้แต่เพราะเกิดสงครามและเหล่าแวมไพร์ก็พ่ายแพ้จึงต้องอพยพไปอยู่ในมิติคู่ขนาน มีแวมไพร์บางตนเท่านั้นที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ภายใต้การปกครองของท่านเขา เมื่อเวลาล่วงเลยจนถึงศตวรรษที่ 19 โนเอะแวมไพร์หนุ่มผู้หนึ่งเดินทางมาที่ปารีสเพื่อตามหาบันทึกแห่งวานิทัส ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นตำราพิเศษ และที่นั่นเขาก็ได้เจอกับวานิทัสมนุษย์ผู้ลึกลับ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซี Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหาร Hiro Mashima มังงะแผนตาซีผจญภัยที่ครองใจใครหลายคนอย่าง Fairy Tail ศึกจอมเวทอภินิหารเป็นเรื่องเกี่ยวกับดินแดนในเทพนิยายแห่งหนึ่งชื่อว่าเออร์แลนด์ที่แห่งนี้สามารถใช้เวทมนต์ได้แต่ต้องสังกัดกิลด์เสียก่อน ลูซี่ฮาร์ตฟิเลียเด็กสาวผู้มีพลังสามารถอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวได้และความใฝ่ฝันอยากสังกัดกิลด์แฟรี่เทลที่แข็งแกร่งที่สุดจึงออกจากบ้านเกิดและเธอก็ได้พบกับนัตสึเด็กหนุ่มลูกบุญธรรมของมังกรอิกนิวที่สามารถใช้ไฟได้ ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกเดินทางไปด้วยกันพร้อมกับผองเพื่อน ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซี Black Butler คนลึกไขปริศนาลับ Yana Toboso มังงะ Black Butler มาพร้อมกับลายเส้นที่ดูสวยงามและการแต่งตัวสไตล์โกธิก เพราะเนื้อเรื่องนั้นเกิดขึ้นในช่วงปีค.ศ. 1888 สมัยของพระนางวิกตอเรียแห่งอังกฤษนั่นเองค่ะ เรื่องนี้กล่าวถึงที่เอลแฟนทอมไฮผู้สืบทอดตำแหน่งเอิร์ลต่อจากบิดาที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ทั้งยังทำหน้าที่สุนัขรับใช้องค์ราชินี ซึ่งเป็นตัวแทนการใช้อำนาจของพระราชินีในการแทรกแซงการบริหารบ้านเมืองอย่างลับๆ โดยมีเซบาสเตียนมิคาเอลิสหัวหน้าพ่อบ้านของคฤหาสน์แฟนทอมไฮผู้ลึกลับที่คอยอยู่เคียงข้างเจ้านายอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีสื่อบาสะสงครามเทพข้ามมิติแคลมผลงานของผู้เขียนการ์ตูนชื่อดังอย่างแคลมในครั้งนี้มาเชื่อมต่อจักรวาลด้วยมังงะเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวรัน เด็กหนุ่มนักสำรวจที่กำลังสำรวจโบราณสถานเก่าแก่ แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน เมื่อประตูมิติเปิดออกและซากุระ เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโคลนและยังเป็นเพื่อนสนิทของชาวรันนั้นตกอยู่ในอันตราย ชาวรันช่วยซากุระไว้ได้แต่จิตวิญญาณของเธอล่องลอยไปยังต่างมิติ นักบวชประจำอาณาจักรชื่อยูกิโตะจึงส่งทั้งคู่ไปหาแม่มดแห่งมิติที่ชื่อว่ายูโกะ เธอยินดีช่วยโดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือความสัมพันธ์ของซากุระและชาวรัน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีเฟสซีโร่เจนยูโรบุจิ ชินจิโร่ มังงะที่ต่อยอดมาจากซีรีส์เฟสสเตไนท์โดยเล่าเรื่องราวในช่วงสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 หรือช่วงเวลาก่อนเกิดสงครามในเฟสสเตไนท์ 10 ปี และกล่าวถึงเอมิยะคิริซุงุชายหนุ่มที่มีปณิธานจะสร้างสันติภาพให้กับโลกจึงตัดสินใจเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 ในฐานะตัวแทนของตระกูลไอเบิร์กซึ่งเป็นตระกูลจอมเวทผู้คิดค้นระบบจอกศักดิ์สิทธิ์เอมิยะต้องพบกับคู่ต่อสู้มากมายทั้งจอมเวทผู้เก่งกาจฆาตกรผู้โหดเหี้ยมและมือสังหารที่คาดเดาไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีพลาตินัมเอ็นโอบาสกุมิโอบาตาทาเคชิอีกหนึ่งผลงานจากผู้เขียนเดธ โน้ตและบาคุแมนโดยเรื่องนี้ใช้ชื่อว่าพลาตินัมเอ็นเป็นเรื่องราวของคาเคฮาชิมิไรหนุ่มน้อยวัยม.ต้นที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวันพิธีจบการศึกษาเพราะไม่อยากทนอยู่กับคุณอาที่ใช้ความรุนแรงกับเขา แต่ก่อนที่ร่างจะกระแทกพื้นเขาก็ได้พบกับเทวทูตชื่อนัตเซ่เธอได้มอบปีกที่สามารถบินไปไหนก็ได้กับลูกศรสีแดงที่ยิงออกไปแล้วทำให้คนหลงรักได้แก่มิไรโดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือมิไรต้องเป็นตัวแทนเข้าร่วมการคัดเลือกเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีคานิวาลล่าทรชนโทย่ามิเคเนจิมังงะแนวแฟนตาซีที่ลายเส้นสวยงามและยังมีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามอีกด้วยโดยเรื่องนี้เกี่ยวกับองค์กรที่ชื่อว่าเซอร์คัสซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่ช่วยจัดการเหล่าอาชญากรต่างๆแต่ตัวตนของเซอร์คัสจะต้องถูกปิดไว้เป็นความลับแน่นอนว่าคนทั่วไปไม่มีทางรับรู้เช่นเดียวกับในเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ออกตามหาคาโรคุผู้ชายที่เขาเคยอาศัยอยู่ด้วยซึ่งหายตัวไปอย่างปริศนาเหลือทิ้งไว้เพียงกำไลเท่านั้นแต่ในกลับถูกจับตัวไปที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งและได้รับรู้ว่ากำไรที่เขามีนั้นเป็นสัญลักษณ์ยืนยันตัวตนขององค์กรเซอร์คัสนั่นเอง ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีจิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็นจูเลียต้าซูซูกิ จิ้งจอกเย็นชากับสาวซ่าเทพจำเป็นคือเรื่องราวของนานามิเด็กสาวที่ต้องกลายมาเป็นคนไร้บ้านเพราะพ่อของเธอสร้างหนี้สินเอาไว้แต่ระหว่างทางเธอได้ช่วยชีวิตชายหนุ่มที่ชื่อมิคาเงะไว้เมื่อได้พูดคุยกันแล้วนานามิก็เล่าเรื่องของตัวเองให้มิคาเงะฟังและเพื่อเป็นการตอบแทน มิคาเงะจึงยกบ้านของตัวเองให้นานามิอยู่แต่เมื่อเธอไปถึงบ้านหลังกลับพบว่าเป็นศาลเจ้า อีกทั้งมิคาเงะยังไม่ใช่เจ้าของบ้านธรรมดา แต่เป็นเทพอารักษ์ที่ส่งมอบหน้าที่ให้เธอเป็นเทพองค์ต่อไปเรียบร้อยแล้ว ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซี FRIEREN คำอธิษฐานในวันที่จากลาคาเนฮิโตะยามาดะซึกาซ่าแอปเรื่องนี้หยิบยกประเด็นมาได้น่าสนใจมากค่ะเพราะส่วนใหญ่แล้วมังงะแฟนตาซีจะเป็นการรวมกลุ่มเพื่อเดินทางทำภารกิจแต่เรื่อง FRIEREN กลับเป็นเรื่องราวหลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วโดยเรื่องนี้เล่าถึงฟรีเรนจอมเวทสาวจากเผ่าเอลที่เป็นหนึ่งในคณะผู้กล้าซึ่งเดินทางออกไปปราบจอมมารหลังจากทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแต่เพราะเอลมีอายุขัยที่ยืนยาว เรื่องราวของเธอจึงยังไม่จบลงเมื่อเพื่อนผู้กล้าคนหนึ่งจากไปเธอจึงเริ่มออกเดินทางอีกครั้งเพื่อตามหาความหมายของการมีชีวิต ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซี Devil SUMMONER นักอัญเชิญปีศาจคุซุโนฮะไรโด vs คนทรงแห่งโคโดคุคิริโตะอายามุระไคโยมากาเบะอันจูฮาราดามังงะเรื่องนี้เพิ่งวางจำหน่ายในประเทศไทยได้ไม่กี่เล่มแต่จากเรื่องย่อแล้วน่าติดตามมากค่ะ โดยเป็นเรื่องในช่วงปีไทโชที่ 20 ที่มีเงามืดซ่อนตัวอยู่ทุกหนแห่งและท่ามกลางแสงไฟอันเจิดจรัสของกรุงโตเกียว กลับมีภูตผีปีศาจซ่อนตัวเพื่อรอเวลาอาละวาดอยู่มากมาย ถึงอย่างนั้นก็มีคุซุโนฮะไรโดซึ่งเป็นนักอัญเชิญปีศาจรุ่นที่ 14 ที่สำนักงานนักสืบนารุมิเพื่อคอยจัดการกับภูตผีปีศาจทั้งหลายและปกป้องโลกมนุษย์ แต่ในขณะที่ไรโดกำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นั้น กลับมีปริศนาดำมืดย่างกรายเข้ามาเรื่อยๆ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซีหลานจอมปราชญโยชิโยชิโอกะ ชุนสึเกะโอกาตาหลานจอมปราชญ์เป็นเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งที่ทำงานอย่างหนักแต่ต้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต จากนั้นเขาได้ไปเกิดใหม่ในโลกที่มีเวทมนต์พร้อมความทรงจำในชาติก่อน โดยในโลกเวทมนต์นั้นเขาเกิดใหม่เป็นทารกและมีจอมเวทผู้เก่งกาจรับเลี้ยง ซึ่งตั้งชื่อให้เขาว่าชินเด็กน้อยเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง ทั้งยังเรียนรู้ได้ไวแต่เขาไม่เคยออกจากป่าที่อาศัยอยู่เลย จนวันหนึ่งมีคนชักชวนให้เขาไปสอบเข้าโรงเรียนเวทมนต์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกในเรื่องนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซี EDENS Zero Mashima Hero มังงะแนวแฟนตาซีและวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นผลงานจากผู้เขียนเรื่อง Fairy Tail ที่หลายๆคนน่าจะจดจำลายเส้นได้เป็นอย่างดี เรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่ชื่อชิคิซึ่งอาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งความฝันที่เรียกว่าแกรนเบลเขาใช้ชีวิตอยู่กับเครื่องจักรกลมาตลอดจนได้พบกับรีเบคก้าเด็กสาวมนุษย์คนแรกในรอบ 100 ปีที่มาเยือนอาณาจักรแห่งนี้พร้อมกับแฮปปี้แมวสีฟ้าตัวหนึ่งแต่จู่ๆเครื่องจักรกลกลับหันมาทำร้ายมนุษย์ชิคิรีเบคก้าและแฮปปี้จึงต้องออกผจญภัยไปสู่โลกลึกลับภายนอกแกรนเบล ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซี Undead Unluck โยชิฟูมิโทซุก้า มังงะแอคชั่นแฟนตาซีออกใหม่ที่น่าติดตาม โดยการันตีจากผู้เขียนที่เคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศสาขามังงะหน้าใหม่ของจัมเทรเชอร์โดยเรื่องนี้กล่าวถึงฟูโกะอิซุโมะสาวน้อยอับโชค unluck ที่กำลังเตรียมตัวเตรียมใจจะตาย แต่เธอกลับได้พบแอนดี้ผีดิบหนุ่มไร้ชีวิต undead ที่ตั้งใจจะมาตายด้วยพลังไร้โชคที่ทำให้คนอื่นโชคร้ายของฟูโกะแต่ทั้งคู่กลับถูกไล่ล่าจากองค์กรปริศนา ทั้งสองคนจึงต้องร่วมมือกันฝ่าฟันและค้นหาความจริงไปด้วยกัน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนัตสึเมะอากาสึกิ มังงะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของซาโตะ คาซึมะเด็กหนุ่มติดเกมที่เสียชีวิตเพียงเพราะออกมาซื้อเกมรุ่นใหม่ เมื่อตายแล้วเขากลับได้พบเทพธิดา ซึ่งมีข้อเสนอให้เขาว่าจะเดินทางไปสวรรค์หรือไปเกิดใหม่ แต่เทพธิดาเห็นท่าทางของคาซึมะน่าสนใจเลยเสนออีกตัวเลือกหนึ่งคือการไปเกิดยังโลกต่างมิติที่มีจอมมารอาละวาดอยู่ พร้อมอาวุธพิเศษตัวคาซึมะนั้นเจ็บใจจากการโดนล้อเรื่องสาเหตุการตาย จึงเลือกไปยังต่างมิติเพื่อปราบจอมมาร แต่กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นแบบที่เทพธิดาพูดไว้สักนิดเดียว ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ มังงะแฟนตาซีฮานาโกะคุงวิญญาณติดที่ไอไดโร่ มังงะเรื่องนี้เกี่ยวกับโรงเรียนคาโมเมะซึ่งเป็นที่เลื่องลือถึงอาถรรพ์ทั้ง7และสิ่งลี้ลับในโรงเรียนที่หลายหลายคนอยากท้าพิสูจน์ยะชิโร่เนเนะเองก็เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่สนใจเรื่องลึกลับและต้องการหาแฟน จึงตัดสินใจทำพิธีเรียกคุณฮานาโกะประจำห้องน้ำซึ่งเป็นอาถรรพ์อันดับที่7ของโรงเรียนมาเพราะเชื่อว่าจะสามารถขอให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ แต่คุณฮานาโกะที่ควรจะเป็นผีเด็กผู้หญิงในห้องน้ำกลับกลายเป็นเด็กผู้ชายทำให้เนเนะก็ต้องกลายเป็นผู้ช่วยเขาจัดการเรื่องระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซี MASHLE ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามฮาจิเมะโกโมโตะมังงะออกใหม่แนวแอคชั่นแฟนตาซีที่แฝงมุกตลกมาเต็มเปี่ยม โดยมีเนื้อเรื่องกล่าวถึงโลกเวทมนต์ที่ทุกคนล้วนแล้วแต่มีพลังเวทมนต์หากใครไม่มีถือว่าแปลกและไม่เป็นที่ยอมรับ แต่มัดเบิร์นเดสเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าลึกเขากลับเป็นผู้ที่ไม่มีเวทมนต์อะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งความลับของเขาถูกเปิดเผยทำให้เขาต้องไปสอบเข้าโรงเรียนเวทมนต์เพื่อไม่ให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนและต้องขึ้นไปถึงตำแหน่งเทพประธานให้ได้ด้วยพลังกล้ามเนื้อของตัวเอง ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือมังงะแฟนตาซีผู้กล้าแห่งอัตลันโยชิกิตนากะ อาราคาวะฮิโรมู มังงะเรื่องผู้กล้าแห่งอัตลันสร้างมาจากนวนิยายแฟนตาซี ซึ่งมีการนำมาทำเป็นฉบับหนังสือการ์ตูนถึง2ครั้งและครั้งล่าสุดได้อาจารย์ฮิโรมุอารากาวะผู้เขียนเรื่องแขนกลคนแปรธาตุมาเขียนการ์ตูนเรื่องนี้ด้วย โดยมีเนื้อเรื่องกล่าวถึงเจ้าชายอัสลันแห่งอาณาจักรพาที่ต้องรวบรวมดินแดนซึ่งแตกเป็นสองฝั่งจากการพ่ายแพ้สงครามของผู้เป็นบิดา เจ้าชายอัสลันจึงต้องรวบรวมกำลังไพร่พลเพื่อกอบกู้เอกราชให้กับอาณาจักรพา ทั้งยังต้องต่อสู้กับอุปสรรคและผู้ที่ทรยศพระบิดาของตนด้วยคุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด